นี้วันที่สเดือนธันวาคมพุทธศักราช2,567เป็นวันที่12ที่ข้าพเจ้านายพิบัติพุรโคศ ขอถวายเสียงสวดสัธยาพระสูตรพระปะริตรและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยยบูชาแด่คูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อแน่อัคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดสัมมันตาจักวาเรสุ อัตราคัฉันตุเทวตาสัธทมังมุนิราชาสะสุนันตุสัคขโมคาัทาังสัเกเกคาเมจรุเปคฤรีสีขราตาเตจันทริเขวิมานีทีเประเจคา,าเมตารูวันนาคหาเนเคหวัตุมิเคเตภูมาจายันตุเทวาชาลาทธาละวิสาเยชาลาธะละวิสามี ยักขาคันทัพพนาคาติดทันตาสันติเกยังมูนิวะดาวะจานางสาธทวูเมสนันตุ ธ pues รรมะสวนากาโรวยยามพาทันตาธรรมะสวนากาโรวยยามพาทันตาธรรมะสวนากาโรวยยามพาทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิ ทุติยามปีพุทธังสารนังคาฉามิทุติยามปีธรรมังสารนังคาฉามิทุติยามปีสังคังสารนังคาฉามิตติยามปีพุทธังสารนังคาฉามิตติยามปีธรรมังสารนังคาฉามิตติยามปีสังคังสารนังคาฉามินัตถิเมสารนังอัญังพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสทีเมหตุสัพพธานัตถิเมสารนังอัญังธรรมโมเมสารนังวะรังเอเตนะ สัจาวัตเชนะโสติเมห์โฮตุสัพพธานัตถิเมสาระนังอัญยังสังโฆเมสาระนังวรังเอเตนะสัจาวัตเชนะโสติเมห์โฮตุสัพพธา